สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมาอัปเดตให้ชมกับเรื่องราวของไผ่แม่ตะวอนะครับ ไผ่แม่ตะวอเป็นไผ่ที่ผมติดสวนมาหลายปีแล้วนะครับ แต่รองจากปักกิ่งอยู่นะ ถ้าใครได้ติดตาม Sivakorn Channel ตั้งแต่แรกๆ หลายปีแล้วเนี่ยจะเห็นผมอัปเดตเรื่องราวของไผ่แม่ตะวอก็หลายคลิปวิดีโออยู่นะครับ แต่ว่าโซนที่เห็นอยู่นี้เป็นไผ่แม่ตะวอที่ผมเพิ่งย้ายมาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ก็คือกอใหญ่ๆที่เห็นเมื่อก่อนเนี่ยที่ผมลงใน Facebook แล้วก็ YouTube เนี่ย มันโดนพายุ มันโดนพายุแล้วก็สภาพดินที่ปลูกตอนนั้นมันเป็นดินเหนียวนะครับ ไผ่ที่มีอายุยังไม่ถึง สองสาม ปีเนี่ยฐานกอยังไม่แน่นพอก็เกิดการโค่นล้ม ผมก็เลยย้ายมาจุดนี้ แยกมานะครับ และพื้นที่ปลูกไผ่แม่ตะวอเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ได้ขุดสระเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นตาน้ำพอดี ก็เลยขุดสระเล็กๆ เพื่อเอามาใช้ในสวนนะครับ มันเป็นน้ำซึมเหมือนน้ำซึมบ่อทราย แต่ก่อนก็ตั้งปั๊มไว้ข้างห้วย แต่ตอนนี้ย้ายเข้ามาไว้ข้างในนะครับ ไว้ข้างในพื้นที่ของตัวเอง ไผ่แม่ตะวอก็เลยถูกรื้อออกมา และอีกอย่างหนึ่งผมจะมาทดสอบปลูกกับสภาพดินที่มันเป็นลูกรังด้วย ตรงนี้มันเป็นหินลูกรังก็ปลูกไว้ข้างรั้วนะครับ ใต้ร่มไม้ใหญ่ เพื่อสังเกตดูการพัฒนาลำของเขา ไผ่แม่ตะวอเป็นไผ่ที่หน่อไม้ยอมรับว่ามีรสชาติอร่อยนะครับ ไม่แพ้สายพันธุ์อื่นนะ สามารถทำนอกฤดูได้ด้วย ถ้านำมาเผาเนี่ยสีมันจะออกเหลืองๆน่ากินมากนะครับสำหรับหน่อไม้ของไผ่แม่ตะวอ และโซนนี้เนี่ย ผมก็ ย้ายมาอย่างที่บอกแล้วก็จะทำการคัดแยกใหม่นะครับ ก็คือ จะคัดจากกอที่มันมีการพัฒนาลำที่ไวกว่ากออื่น เพื่อจะขยายพันธุ์ แต่ปีนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ทำต้นพันธุ์นะครับ คงรอแยกจากชุดนี้ น่าจะเป็นฤดูกาลหน้าถึงจะมีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับสำหรับไผ่แม่ตะวอ ไผ่แม่ตะวอเป็นไผ่ที่ไม่มีหนาม การบริหารจัดการกอก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะ แตกต่างกับตรงหม้อนะครับ ความแกร่งของลำก็ถือว่าเหนือกว่ากิมซุงนะครับ เป็นไผ่ที่น่าปลูก หน่อไม้ก็สามารถดองเก็บไว้รับประทานข้ามปีได้ ลำไผ่ก็ถือว่าแกร่ง ก็อัปเดตให้ชมครับ ยังมีติดสวนผมอยู่นะสำหรับไผ่แม่ตะวอ แต่ว่าที่สวนมีการปรับปรุงหลายอย่าง บางที มันต้องรื้อต้องย้ายก็มี แต่ว่าไผ่สายพันธุ์ไหนที่ผมไม่ชอบ หรือมันบริหารจัดการกอยาก ก็จะถูกลดจำนวนกอลงอย่างที่บอกไปนะครับ ไผ่ตัวไหนที่ผมเห็นว่ามันโอเค มันบริหารจัดการกอง่าย หน่อไม้อร่อย แล้วก็ประโยชน์หลากหลาย มันสมควรที่จะส่งเสริม สมควรที่จะปลูกขยาย ผมก็จะติดสวนต่อไป โอเค คลิปนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตให้ชมนะครับสำหรับไผ่แม่ตะวอ ไผ่แม่ตะวอผมมองว่ามันเป็นไผ่ที่มีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับ เพราะว่าเป็นไผ่ที่อาจจะทิ้งกับใบช้านิดนึง หน่อไม้ก็มีสีสันที่สวยงาม แล้วก็ลำไผ่ก็แกร่ง สามารถปลูกเป็นร่มเงาได้นะครับ ไผ่จะลำสูงแค่ไหนลำตรงแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับอายุของกอด้วยนะครับ ความใหญ่ก็ถือว่าโอเค บางทีเขาก็เรียกว่าไผ่ยักษ์แม่ตะวอนะครับ เพราะว่ามีลำขนาดใหญ่ ซึ่งกอที่มันใหญ่ๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันถูกย้ายมันโดนพายุ ผมก็ต้องรื้อใหม่ ผมต้องแยกใหม่นะครับ จะเอาเฉพาะไผ่ที่มันพัฒนาลำได้ไวที่สุด หลายท่านที่ได้ปลูกเมื่อ สองสาม ปีก่อนที่ผมเปิดจำหน่ายก็น่าจะได้ลำใหญ่แล้วนะครับ น่าจะได้กินหน่อไม้ น่าจะได้ชิมหน่อไม้ของไผ่แม่ตะวอแล้ว เป็นไผ่ที่มีใบขนาดใหญ่ด้วย อีกอย่างหนึ่งไผ่แม่ตะวอเนี่ย มันจะมีลักษณะพิเศษอยู่นะ คือกิ่งเล็กๆของเขาเนี่ยมันจะมีรูสามารถใช้แทนหลอดกาแฟได้นะครับ ลองไปตัดดูนะ ไปตัดดูกิ่งที่มันยื่นออกมานะกิ่งแขนงเล็กๆนะมันเหมือนกับไผ่หลอดเลยนะครับ ก็คือมันจะกลวงใช้แทนหลอดกาแฟได้นะ ก็อัปเดตให้ชมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับคนรักไผ่ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ